สวัสดีครับ วันนี้เรามีเหรียญต่างประเทศ ยูนิออน แฟนตาซี ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญต่างประเทศ ยูนิออน แฟนตาซี ด้านหน้าครับ ด้านหลัง ด้านหลัง ฟิดี ลาซัน อินโดไซนิส ด้านหลัง ครับถ้านักสะสมคนไหน สนใจ ทักมาได้ติดต่อมา มาได้ เราต้องการขาย ถ้านักสะสมคนไหนสนใจ ติดต่อมาครับ กับเหรียญปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ยูนิออน แฟนตาซี ด้านดัง ด้านหลังเป็นฟีดี ลาซัน อินโดไซนิส ครับ ด้านหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ